ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเมียนมากลายเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งภายในที่รุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากการยึดอำนาจโดยกองทัพเมียนมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศทั้งประเทศก็เข้าสู่ความวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง การลุกฮือของประชาชนการต่อต้านของกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ และการปราบปรามอย่างรุนแรงของกองทัพทำให้สถานการณ์กลายเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบความรุนแรงเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประชาคมอาเซียนโดยตรงวิกฤตครั้งนี้เริ่มจากการที่ประชาชนจำนวนมหาศาลออกมาประท้วงการรัฐประหารและเรียกร้องประชาธิปไตยแต่เมื่อการประท้วงถูกปราบปรามอย่างโหดร้ายประชาชนบางส่วนได้เข้าร่วมกับกองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลทหารมานานหลายทศวรรษ ก่อให้เกิดแนวร่วมต่อต้านขนาดใหญ่ที่ทำให้กองทัพต้องเผชิญกับการสู้รบในหลายแนวรบพร้อมๆกัน เมืองและหมู่บ้านจำนวนมากกลายเป็นสมรภูมิมีทั้งการใช้ปืนใหญ่โดรนโจมตีและการปะทะกันอย่างต่อเนื่องจนประชาชนจำนวนมากต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่สำหรับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ความขัดแย้งในเมียนมาส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงชายแดนชาวบ้านนับแสนคนหลั่งไหลเข้ามาเป็นผู้ลี้ภัยตามแนวชายแดนตะวันตกของไทยทั้งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีและราชบุรีทำให้รัฐบาลไทยต้องจัดการกับปัญหาทั้งด้านมนุษยธรรมและความมั่นคงในเวลาเดียวกัน การเข้ามาของผู้ลี้ภัยยังสร้างความท้าทายด้านสาธารณสุขและเศรษฐกิจรวมถึงความเสี่ยงที่กลุ่มติดอาวุธหรืออาวุธสงครามจะเล็ดลอดเข้ามายังฝั่งไทยไม่เพียงแค่ไทยเท่านั้นประเทศจีนซึ่งมีพรมแดนติดกับเมียนมาทางเหนือก็ได้รับผลกระทบอย่างมหาศาลเช่นกันกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธในรัฐฉานและคะฉิ่นมักมีสายสัมพันธ์กับกลุ่มที่อยู่ฝั่งจีนทำให้ความขัดแย้งลุกลามไปถึงการค้าชายแดนและเส้นทางเศรษฐกิจสำคัญที่จีนลงทุนไว้ในกรอบโครงการแม้ถึงตัวโลกเคยนิฟิสีจีนจึงต้องมีบทบาททั้งในเชิงการทูตและการทหารเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเองอินเดียเองก็เผชิญกับผลกระทบในรัฐมณีปุระและมิโซรัมซึ่งมีความเชื่อมโยงทางชาติพันธุ์กับประชาชนในเมียนมาทำให้เกิดการหลั่งไหลของผู้ลี้ภัยและการเคลื่อนไหวข้ามพรมแดนที่ท้าทายต่อการควบคุมของรัฐบาลอินเดียในมิติของอาเซียนวิกฤตในเมียนมากลายเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขององค์กรเพราะเป็นครั้งแรกที่ความขัดแย้งภายในประเทศสมาชิกได้ส่งผลต่อความเป็นเอกภาพโดยตรงหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในประเทศสมาชิกกลายเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาขณะที่ประเทศอย่าง indonesia และมาเลเซียพยายามผลักดันให้อาเซียนมีท่าทีที่เข้มแข็งขึ้นแต่บางประเทศกลับเลือกที่จะประนีประนอมเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารเมียนมาส่งผลให้อาเซียนถูกวิจารณ์ว่าล้มเหลวในการจัดการวิกฤตที่เกิดขึ้นในบ้านของตนเองผลกระทบจากความไม่สงบในเมียนมายังเชื่อมโยงไปถึงเศรษฐกิจและความมั่นคงระดับภูมิภาค การค้าในเส้นทางหลักถูกขัดขวางโดยการสู้รบขบวนการค้ายาเสพติดและอาวุธผิดกฎหมายเพิ่มความรุนแรงขึ้นในพื้นที่ชายแดน ก่อให้เกิดภัยคุกคามใหม่ต่อภูมิภาค และทำให้หลายประเทศต้องลงทุนมากขึ้นในด้านการลาดตระเวน การข่าวกรองและความร่วมมือด้านความมั่นคงกองทัพไทยต้องปรับตัวอย่างมากเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการเสริมกำลังทหารตามแนวชายแดนการพัฒนาระบบลาดตระเวนด้วยเทคโนโลยีเช่นโดรน และการประสานงานกับหน่วยข่าวกรองเพื่อป้องกันการลักลอบขนอาวุธหรือผู้ก่อการร้ายข้ามพรมแดน ขณะเดียวกันไทยยังต้องทำหน้าที่ด้านมนุษยธรรมในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัย แต่ก็ต้องรักษาสมดุลเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารเมียนมาถูกทำลายในภาพรวม วิกฤตในเมียนมาได้กลายเป็นจุดที่สะท้อนถึงข้อจำกัดและความเปราะบางของอาเซียนต่อปัญหาความมั่นคงภายในภูมิภาค มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาจีน และรัสเซียต่างก็เข้ามามีบทบาทไม่ว่าจะเป็นการแทรกแซงทางการทูตหรือการขายอาวุธทำให้เมียนมากลายเป็นพื้นที่แข่งขันเชิงอิทธิพลอีกแห่งหนึ่งของมหาอำนาจโลกการที่วิกฤตยืดเยื้อนานหลายปีโดยไม่มีทางออกที่ชัดเจนทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาคต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงในระยะยาวสุดท้าย วิกฤตในเมียนมาไม่ได้เป็นเพียงปัญหาภายในประเทศอีกต่อไป แต่เป็นความท้าทายระดับภูมิภาคที่กำลังทดสอบความเป็นเอกภาพของอาเซียน ความสามารถของประเทศเพื่อนบ้านในการจัดการกับภัยความมั่นคงข้ามพรมแดน และยังเป็นจุดที่มหาอำนาจภายนอกใช้เป็นเวทีต่อสู้เชิงอิทธิพล เมียนมากำลังกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่กำหนดอนาคตของเสถียรภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาเซียนจะต้องหาทางออกที่สร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ความมั่นคงและคุณค่าของประชาธิปไตย หากไม่เช่นนั้นวิกฤตนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความปั่นป่วนระยะยาวที่ยากจะแก้ไขได้ในอนาคตตำบล